อ้าว สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านพักของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับซึ่งคืนนี้ผมกับน้องนุ่นธิดาพรนะครับได้มีโอกาสมาร่วมแสดงความยินดีในงานวันคล้ายวันเกิดของบอสโจนะครับพี่โจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะผู้นำทีมงานครับวันนี้ผมก็อยู่กับนุ่นธิดาพรนะครับในห้องแต่งตัวห้อง วี ไอ พี ครับที่พี่โจจัดเตรียมไว้ให้พวกเรานะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็นุ่นธิดาพรก็ไม่ได้มาคนเดียวครับเขายังมากับซุปเปอร์สตาร์ มือพิณนะครับ
สวัสดีครับผ ม
ที่หล่อ มากๆนะครับผม
โอ้ย
หล่อจริงๆนะครับยี่สิบบาทครับค่าชมนะครับ
ได้เลยครับได้เลย
ตอนนี้ผมเฮาสามคนครับก็อยู่ในอาอาณาจักรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับค่ำคืนนี้เราก็จะมอบความสนุกสนานให้กับแฟนๆนะครับที่ชมไลฟ์สดในกลุ่มปิดสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม
จับปูไปก่อน
แล้วมาเจอกันนะคะ
ถามความรู้สึกของนุ่นธิดาพรก่อนครับวันนี้
วันนี้รู้สึกดีค่ะพี่น้อง รู้สึกดียังไง
เพราะว่า
รู้รู้สึกดีเพราะว่าบอสโจคิดฮอดเราตลอดเลย
เนาะเป็นครั้งที่สองที่สามเลยเนาะเราได้มีโอกาสเนาะ
แม่นเป็นเทื่อที่สามคือเราเราโทรไปแล้วว่าอ้ายโทรหาหนุ่มก่อนหมู่เลยเด้ว่าซั่น
เออพูดแล้ว
อุ้ยก็ใจฟูเลย
อืม ว่าตื่นตื่นเต้นไหมแห้ง
แบบ ตื่นเต้นแบบเราโทรมานุ่นไปค่ะโหลดจั่งซี้โลดนะเออ
เออไปเลยเนาะโอ้ยนะครับ
จักแม่นหยังไปเลยจั่งซี้นะ
คันว่าว่าแต่ได้อ้ายทักมาเฮาก็ดีใจแล้วเนาะ
แม่นค่ะมื้อนี้ดีใจแรงค่ะที่ได้
ถือ
ขึ้นร่วมเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องรับรองว่าบนเวทีวันนี้สนุกฮาแน่นอน
ซึ่ง ซึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นหมอลำวงใหญ่
เป็นหมอลำไอดอลของเราเลย
นะครับระดับ ระดับต้นๆของประเทศไทย
แม่นค่ะ
นะครับผมแล้วก็เฮาสองคน
นุ่นเป็นเอฟ ซี เดะ
แม่นอ้ายก็เป็น เอฟ ซี กันแต่ว่าเฮาก็บ่เฮาก็บ่คิดบ่ฝันว่าอ้ายเพิ่นสิ
อืม
ให้โอกาสพวกเฮาเนาะ
สิคิดฮอดเราแม่น
ว่าให้พวกเฮามาร่วมแบบว่าแจมบนเวทีแบบนี้นะ
แม่น ตอนแรกข้อยยังคิดว่าเพิ่นบ่จักเราดอกจั่งซี้นะ
เนาะเนาะแล้วเพราะ
บัดเพิ่นทักมามันก็แบบตื่นเต้นแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ
เฮาก็เป็นแบบว่าอ่าหมอศิลปินหมอลำตัวน้อยๆเล็กๆจังซี้เนาะเฮาก็
แม่นค่ะ
บ่คิดว่าอ้ายเลาสิเอิ้นเฮา
เพิ่นน่ะเป็นเสาไฟฟ้า เราเป็นหลักกิโล
โอ้ยแม่
จั่งซี้นะ
หลักกิโลก็หลักกิโลห่าง <laughs> วันนี้ดีใจครับซึ่งคืนนี้เราก็จะโชว์นะครับบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงในกลุ่มปิดนะครับผมวันนี้ก็เป็นบัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท นะครับผมเบิ่งได้สองมือครับมือนี้กับมืออื่นนะครับ ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วก็นะครับเข้ากลุ่มได้นะครับผมแอดมินถ่าอันนี้อยู่เด้อนะครับนี่แหละครับผมบรรยากาศ อยู่ใน ห้องคฤหาสน์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขึ้นเตียงเรียบร้อยสองคน
เตียงแล้วนุ่มๆพี่น้อง
เนาะ
ว่าไงสาวสองแรกสอง
พูดละโอ้ยสองแรงสองบ่พอดอกเบิ่งนี่
ห้องแรกห้องเพียกนะ
ต้องเช้าสี่แรงสี่ เขาท่าอะไรเขาท่าอะไร ยังคือมีก็อดซิลล่าพร้อม
เออ อันก็อดซิลล่านี่คือชื่อเร็กซ์
อืม
ชื่อเร็กครับ
อันนี้พี่เอฟ
อันนี้
ซี ซื้อให้
ขอบพระคุณ พี เอฟ ซี มันสื่อให้เด้อครับผมว่าไง
มีของขวัญมาให้น้องตลอด อือหือน่ารักจังพี่ เอฟ ซี
แม่น
ตอนนี้เฮากะ คาดว่าเราน่าจะได้ขึ้นประมาณสี่ห้าทุ่มจักหน่อยเราจั่งสิแต่งตัวกันเนาะครับ อันนี้คือหน้าสดนะครับ
แม่นค่ะจักหน่อย จักหน่อยเราจั่งสิแปลงร่าง
หน้าสดเบิ่งติล่ะพี่น้องครับ
นะครับ
คลินิกเดียวกันเบิดสามคนนี่
อุ้ยคลินิกเดี๋ยวขอบคุณอ่า
เนาะ ได้ครับได้ได้ได้ครับ
ขอบพระคุณ
เออเราต้องใส่ทั้งหมดเหรอ
บีเคอุบลด้วยนะครับผมขอบพระคุณ
เธอ
บี เค ก่อน
ขอบคุณอ่า บี เค อุบลคลินิก บี เค อุบลนะคะที่รักษาผิวหน้าให้น้องนนท์แล้วก็ท่องเบนแล้วก็เอนุชา
ครับผมเบิ่งเลยพี่น้องอู้ย
นะคะเบิ่งที่เราพี่น้อง อ๋อ
เนียนใส
แต่ว่าเขาเขาไกลบ่ได้บ่ได้
เหมือน เรายังบ่ได้อาบน้ำ <laughs> เราไปตากแดดมาว่าหั้น
<laughs> แม่น
คือดีจริงๆนะคะเพิ่นดูแลเป็นแบบดีจังใดก็ขอขอบคุณหลายๆกันแล้วกันเด้อ
ครับ อันนี้เราบ่ได้โฆษณาอิหยัง
เราจำเป็นต้องใส่โฆษณา
เราเราไม่ได้ค่าโฆษณาสักบาทนะครับ
ไม่ต้องเราไม่เข้า
ไม่ใช่เราจำเป็นต้องกดหมดไหม
ไม่ไม่ไม่
ซึ่งซึ่งเราซึ่งเราไปเราก็เสียตังค์ครับ
เพราะว่าเข้าใจแต่ตอนนี้
แต่ว่ามันได้ผลดีจริง ๆ เราก็เลยโฆษณาให้พี่
แม่นครับเบิ่งเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งทั้งสามคนมึง
เออ ผู้ลางคนก็สิว่าอั่นซุมนี้อั่นซุมนี้อั่น
คือกระเทยนี่เนาะเขาสิว่าเนาะ
เออซุมซุมนี้อั่นคือโฆษณาให้คักแท้อันอันนี้เราแค่บอกต่อ
บอกต่อ
แม่นครับ
ครับ
เพราะมันดีจริง
ดีอีหลี
ซึ่งเราไปเราก็เสียเงินตลอด <laughs>
แม่นครับก็มี
แต่
ตอนตอนนี้มีมีโปรดีอีหลี
จะ
โปรโม
ครับ
บอกบอกบอกกล่าวปานเฮ็ดฟรี
ชันพิเศษ <laughs> ก็จั่งบ่มันดีอีหลีเราก็เลยอยากบอกต่อไง
แม่น
ซึ่งเอโนชาปกติจะเป็นคนหน้าดำเดะ
แม่น
เป็นคนหน้าดำบัดทีนี้
อืม
เอาแฮ
พอได้เอ่อน้องสองคนนี้แนะนำก็เลยไปไปใช้บริการเบิ่งเออมันก็ดีอีหลีนะครับแล้วก็โปรโมชันดีนำก็เลยอยากบอกต่อพี่น้องนะอ่าฝากพี่น้องนำแหน่ก็แล้วกันเด้อนะครับผมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ
ค่ะ
ฝากติดตามผลงานการแสดงของพวกเราสามคนด้วยนะครับบ่ว่าสิเป็นผลงานกลอนลำผลงานเพลงนะครับ ที่น้องสองคนนี่ไปเล่น เอ็ม วี นะครับ หลายๆผลงานเพลงตอนนี้ ถือว่าเป็นคู่ฮอตเลยก็แล้วกัน
อืม
เนาะเป็นคู่ฮอต
แม่นครับ
ฝาก
มากๆเลยนะครับ
อ่าฝากฝากติดตามผลงานเพลงที่กำลังสิปล่อยล่าสุด ที่เราได้ไปร่วมแสดง เอ็ม วี มา
อืมๆกู้สาดแล่นบ่
กู้ศาสตร์หม่อมพะนาง หนึ่งจุดสอง แม่น
กู้สาดแล่นเล่น
แม่น
แล้วบัดนี
บ่ คน้ตีกันที่นี่คิดว่า
บ่แม่นเนาะ
แม่น
แม่นบ่
เอาบ่แม่นบ่
บ่แม่นก็บ่ได้ตีกัน
เอ้า คนตีกันหน้าร้านบ่กู้สาดแล่น
เลาอกหักเลาอกหักเลา
อกหัก
เลา
ก็เลยกู้สาดบ่
แม่นก็เลยกู้สาดเลาเลาไปเบิ่งผู้สาวกำลังแสดง
อืม
กำลังรำอยู่แต่ว่าพ้อผู้สาวไล่หนีก็เลยกู้สาด
อืมโอ้กู้สาดเมือเลย
กู้สาดเมือเลยเครียดแค้น
บ่เป็นหยังเราไปปูหม้องใหม่ก็ได้
เครียดเครียดแค้น
เราส่ง LINE ไปหาผู้สาวก็ได้ตั่วเนาะ
โอ้สมัยนั้นมันบ่มีเนาะ
โอ้สมัยแต่เก่าบ่อันนี้หมายถึงสมัยแต่เก่าโอ้ไปเฮ็ดเฮ็ดเพลงสมัยเก่า
สมัยแต่เก่าแต่กี้
แม่
คันสมัยซุมื้อนี้เด้บ่ได้กู้ดอกสาดกู้ข้อยก็กู้คือกันล่ะวะไปปูหม้องใหม่
กู้หยัง
กู้หยัง
กู้ธนาคารเกือบไปบ่เป็นนะ ฝากติดตามน้องสองคนด้วยนะครับนะครับเน็ตไอดอลนะครับ คู่ขวัญคู่ฮิตในช่วงนี้นะครับน้องนุ่นธิดาพรกับทองเบสทับถนนนะครับ
ทอมเองเป็นตัวโกงพู้นเดะมื้อ
ผู้บ่าวเมืองพินกับสาวหมอลำเอ้าผิดจังไดเนาะบัดที่นี่คือมาอั่นเป็นคู่จิ้นกันได้
สร้างได้มาพ้อกัน
คู่จิ้น
เออสร้างได้มาพ้อกันได้นะ
เนาะ อุบลกับอำนาจบักไกลกันหนึ่งเนาะก็ยังมาพ้อกันอยู่
พิษโควิดนี่ล่ะพิษของโควิดอืมโควิดทำพิษทำให้เราสองคนเกิดความสัมพันธ์
<laughs> ไม่อย่าบอกอย่าบอกให้ช่างเลยเถอะ
<laughs> บอกความสัมพันธ์ระหว่างใจไง
โอ้
เฮ้ย
ซันเด
กำลังจะดีนะเว้าเมื่อกี้
อืมไกลแล้วไกลแล้วไกลดี
ฝากติดตามด้วยครับเอาเอาคันได้ฝากแล้วก็ฝากเพลงเจ้าของนำแน่พันนี่ฝากหัวอกบักแหล่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เออ เออ
ตอน
อันนี้หม้อกับเรียนเท่ากัน
ตอนนี้มุ่งสู่สองแสนวิวแล้วครับพอบักแหลก
ยัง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 ครับยังยังยังเพิ่งจะแสนครับเพิ่งจะแสนครับ ค่อยไปครับค่อยเป็นค่อยไปครับเป็นเพลงน่ารักน่ารักครับนี่แหละครับผมได้พระเอกกับนางเอกครับเป็นมาซอยนะครับเล่นใน
อนาคตเนาะ
เอ็ม วี เฮาเนี่ยฝากติดตามด้วยนะครับนะครับ
ครับ
ผู้บ่าวมือพิณกับผู้สาวหมอลำซิ่งโอ้ยจังได๋มามักกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เป็นเกียรติมากๆเลยครับเป็นเกียรติเป็นเกียรติดีใจนะครับดี
บักแลก็ดีใจด้วยครับที่ได้น้องสองคนมารวมอยู่ในมิวสิกนะครับซึ่งเป็นเน็ตไอดอลโอ้ไอดอลนะครับที่ดังที่สุดฮอตฮิตที่สุดมากครับ
ไอดอลไอดอล
งานแสดงพี่น้องผมบ่อยากจะเว้าหยังหลายแต่ว่าคันได้เว้าแล้วก็เว้าซะให้มันแล้วเนาะ
อืมอ่าว้าวว้าวว้าว
นะครับตอนนี้งานน้องชุ่มมากครับบ่ว่าสิเป็นงาน เอ็ม วี งาน cover นะครับหรือว่า
ไผบอกไผว่า
ไปละวะ
อ้ายนี่แล้วว่านะเบิ่งจาก
งานลกกาเกี่ยวข้าวดำนา
เออ
เว้าไปเบิ่งจากนะครับการโพสต์งานแต่ละมื้อแล้วนะครับคือน้องบ่ได้อยู่บ้านเลยนะครับมื้อนี้ก็ว่าไปมื้ออื่นก็ไปมื้อฮื้อก็ไปมื้อก่อนก็ไป
ไปชอบกินตัวมันยังมัน
นะครับไม่ว่าจะเป็นงานถ่าย เอ็ม วี งาน cover ร่วมกับศิลปินค่ายต่างๆนะครับผมหลักท่องเบียดตอนนี้ก็มีงานเรียบเรียงนะครับ เพลงนะครับหลายเพลงนะครับซึ่งเพลงนั้นก็เป็นของผมอยู่ประมาณ สองสาม เพลงครับ
ได้ไป
ยังครับ
<laughs> เป็นหยังคือบ่ได้
เอาเป็น
โอ้งานละหลาย
งานหลายครับ
อะไรอะไร
อืม
งานหลายคือบ่มีเวลา
เออ
น่าเห็นใจเขานะคะ
อยู่ห้องซ้อมเลยครับ
ก็น่าเห็นใจอยู่
ตอนนี้ก็คือ กระแสเน็ตไอดอลคู่มาแรงมากระหว่างทองเบียดกับนุ่นธิดาพร
อืม
อืมยังกระชุดบ่อยู่รถสิบล้อลากก็บ่ไป
แม่นแล่นตามเติงเลย
แม่นโซ่ขาดเลยจวดเลยเออ
เบรกเบรกบ่อยู่แม่น
ว่ามาแห้งอีหลีครับพี่น้องครับค่าตัวของน้องก็โอ้โหหูฉีกเหมือนกันครับซึ่ง เอ็ม วี หัวอกบักแหล่นี่ผมก็จ้างน้องบ่แม่นน้อยๆเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับสองคนนี่เออปกติแล้วก็สิเออบ่บอกราคาเพิ่นดอกเดี๋ยวสรรพากรสิเข้า
อืมมันสิบ่ทัน
เออ
<laughs> เว้าเล่นเว้าเล่น <laughs> ครับกะ อ่าค่าตัวกะเบาๆครับนี่ล่ะสองร้อย สามร้อยนี่ล่ะ
สองสามร้อย
ว่าแต่มีต้มไก่ว่ามีต้มมีต้มไก่ น้องเพิ่นกะ อ่ามาร่วมแจมกับทีมงานดาวฟ้าปีนก็ดีใจครับดีใจหลายดีใจหลายโอ้ยข้อยก็ปวดแขนเนาะถือตั้งโดนโอ้ย เมื่อย เออมุมนี้เป็นตะเบิ่งอยู่เว้ย
โอ้
เออ <laughs> ว่าขาเจ้าเนี่ย
เออ เออคนละปวดขาอยู่โอ้
ปวดแขน
ปวดแขน
อาจารย์หนุ่มก็จะสิมาถือเนาะเจ้าก็ได้โอ้ย
เออ ปวดขาจะเฮ็ดหยังอยู่
ยืนเบิ่งบักโดน <laughs> ว่ามาเบิ่งว่ามา
ลงมาย่อก็ได้
อาจารย์หนุ่มไม่ยอก็เด้อ
เบิ่งแย่งซอยกันซื่อ
นี่แหละครับฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับสำหรับผลงานการแสดงของพวกเราสามคนนะครับหลายช่องทางนะครับพี่น้องเห็นพวกเราอยู่ใส่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจให้แน่นะครับเห็นอยู่วงไหนทักทายถามข่าวกันได้ครับไปพ้อกันอยู่ปั๊มน้ำมันน้ำมันแต่ว่าอันมองนึงอย่าถามข่าวกัน รีสอร์ทขั้นพ้อกันอยู่รีสอร์ทอย่าไปถามข่าวกันเด้อ
อ๋อบ่ได้ปะ
บ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้
จะมาหยังยังสิบ่ได้ปะ
ไปอาบน้ำอุ่นไปอาบน้ำอุ่น
โอ้
อยากอายกันได้เลย
บางเที่ยมันก็ต้องพักเป็นบางครั้งบางคราว
บอกมาละช่าง
อืม <laughs> อย่าบอกให้ช่างได้เถอะ
<laughs> อย่าบอกให้ช่างหลาย นี่นะครับบรรยากาศของเราครับอยู่ในห้องแต่งตัวเราก็อยู่กันแบบพี่น้องแบบพี่แบบน้องอยู่กันเป็นครอบครัวจริงๆนะครับอบอุ่นครับ มีการมีการจมให้กันแน่เถียงให้กันแน่กับเป็นเรื่องธรรมดาครับ
เป็นธรรมดา
ของ อยู่แบบพี่น้องครับส่วนมากก็สิจมเรื่องเพลงนี่แหละครับบอกว่าเฮ็ดดนตรีให้แน่ก็บ่เฮ็ดให้จักเทื่อ อืมสามเพลงครับยังบ่แล้วจักเพลงเลย
ใจเย็นๆนะครับ
หัวโอบักแหล่ผมบอกเพิ่นเฮ็ดสองปีจังแล้วดนตรีพี่น้องเอ้ยตาสิโตนว่ามาละช่าง
อืม ครับฝากไปเบิ่งให้สมกับเฮ็ดโดนได้เด้อครับพี่น้องเนาะ
เนาะ เฮ็ดมาตั้งสองปีแล้วนะเออแต่ว่ากะ
เฮ็ดตั้งสองปีพุ่น แสดง เอ็ม วีอยู่สามเที่ยครับจั่งแล้ว
เฮ็ด เอ็ม วี สองเทื่อสามเทื่อไทยเถียงอยู่สองเทื่อสามเทื่อจังแล้ว โหดหลาย งานเพิ่นหลายครับค่าตัวเพิ่นแพงครับเขาถึงยากครับทุกมื้อนี้ครับ
โอ้
เว้าคือเนาะเอามา
ขอแค่ขอแค่ไอ้เอาแต่โปะไว้กันแต่โปะไว้
บ่ขอเศร้าบาทค่ายองมา
<laughs>
<laughs> ลาพี่ลาน้องไปทำนี่ซะก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ในคลิปหน้าเขาจะสิมาเห็นคลิปแบบนี้ให้พี่น้องในมวลในซื่นกันเด้อได้รับชมเบื้องหลังแบบนี้ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับเอามายี่สิบ
ครับ ไม่
แต่โปะไว้ก่อน
แป๊บบอก
บอย
เอากับผู้จัดการเท่าไหร่
เรื่องเนื้อย่างเลยไหม
เอากับผู้
อีไปบ่ ห้องกับออกไปกินเลย
เที่ยงคืน
เขาเปิดอยู่
ห้องกับไปกินตอนนี้ก็สิได้คืนใส่ชุดหมอลำไปเลย
เจ้ากินเดียวว่างันไม่เกี่ยวบ่
กินแล้วบังหัน เพิ่นมีโต๊ะจีน
ห้องกับจังแต่งตัวไปกินโต๊ะจีนทั้งวัน
เออกินโต๊ะจีนเอาเดี๋ยวมื้อนะ
ไปกินหลายค่ายเด้อมื้อนี้มื้อนี้มีหลายค่ายพี่น้อง
มื้อนะให้ยังกินเนื้อย่างขอบคุณทองเบศและนุ่นธิดาพรที่จะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเนื้อย่างให้ในวันข้างหน้าครับ
<coughs> เฮาคือสิบ่ล้างปานใดดอกมื้อนี้
พี่น้องเป็นพยานครับ บ่ข่อยเอาลง YouTube เดี๋ยวเป็นพยานเลย เดี๋ยวมื้อนี้พวกเจ้าเดี่ยวข่อยจะเอา YouTube ตัวนี้แซ่ออกไปเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บอกมาละช่าง
ช่างช่างช่าง
ไปก่อน
พูดให้ช่างได้เถอะ
อาบน้ำก่อน
อย่าพูดให้ช่างเลยเถอะ จุ๊บจุ๊บ